ไปดูแบดมินตันรายการ Sawasdee Cup สองพันยี่สิบห้า ปีที่ สิบสอง ค่ะ ระเบิดความมันที่เมืองพัทยานะคะ จัดอย่างยิ่งใหญ่ สมศักดิ์ศรีเมืองกีฬาทีเดียวค่ะ ที่อาคารกรีฑาในร่มศูนย์กีฬาแห่งชาติภาคตะวันออกซอยชัยพฤกษ์สอง นายกร ทัพพรังสี อดีตประธานสหพันธ์แบดมินตันโลกพร้อมด้วย นายปรเมศวร์ งามพิเชษฐ์นายกเมืองพัทยา ร่วมเปิดการแข่งขันแบดมินตันนานาชาติ Kizuna Pattaya International Badminton Sawasdee Cup สองพันยี่สิบห้า ซึ่งจัดต่อเนื่องเป็นปีที่ สิบสอง แล้วนะคะ ปีนี้สุดคึกคักเลยล่ะค่ะ มีผู้เข้าแข่งขันจาก ยี่สิบเจ็ด ประเทศ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ทีม รวมกว่า สองพันสามร้อย คนนะคะ นับว่าเป็นรายการที่มีผู้เข้าร่วมมากที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และยังอัดแน่นด้วยนักกีฬาระดับทีมชาติจากทั่วโลกค่ะ ที่บินตรงมาชิงความเป็นหนึ่ง และพร้อมชิงเงินรางวัลรวมกว่า สามแสนสองหมื่น บาทนะคะ การแข่งขันจัดขึ้นระหว่าง ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม พฤศจิกายน เข้าชมได้ฟรีนะคะ โดยมีจุดประสงค์ก็เพื่อส่งเสริมให้นักกีฬาอาวุโสที่รักในกีฬาแบดมินตัน ได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์บนเวทีระดับนานาชาติค่ะ งานนี้นะคะยังรวมซูเปอร์สตาร์แบดมินตันระดับโลกไว้เพียบเลยค่ะ และพิเศษสุดๆเลยนะคะ ก็คือวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน เวลา สิบสอง นาฬิกา แฟนๆ ห้ามพลาดเลยนะคะ เพราะว่าน้องวิวกุลวุฒิวิทิตสาร แชมป์โลกขวัญใจชาวไทย เตรียมลงแข่งให้ได้ชมกันแบบใกล้ชิดด้วยล่ะค่ะ ทีมข่าว News ยี่สิบสี่ สถานีประชาชนประจำจังหวัดชลบุรี ภาพข่าว สันหวัน โกกะอิน รายงาน